เอริก เทนฮากกุนซือมาดเฮียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งคำเตือนถึงจาดอนซานโชตัวรุกค่าเหนื่อยแพงระยับว่าถ้าฟอร์มไม่กระเตื้องขายทิ้งแน่นอน เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งคำเตือนถึงจาดอนซานโชปีกค่าเหนื่อยแพงระยับว่าถ้ายังไม่สามารถยกระดับมาตรฐานการเล่นขึ้นมาได้จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมอย่างแน่นอนย้อนกลับไปยังช่วงซัมเมอร์ 2021 จาดอนซานโชย้ายจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสู่ชายคาโรงละครแห่งความฝันด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,288 ล้านบาท พร้อมฟาดค่าแรง 350,000 ปอนด์หรือประมาณ 15.7 ล้านบาทต่อสัปดาห์แต่ทว่านักเตะยังไม่อาจเค้นศักยภาพตามที่ถูกคาดหวังได้เสียทีหลังทำไปได้แค่ 12 ประตู 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 79 นัดรวมทุกรายการล่าสุดมีรายงานว่าเอริก เทนฮากนายใหญ่ของทีมเตรียมให้โอกาสอดีตเด็กปั้นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองดีพอที่จะสวมเสื้อยูนิฟอร์มตัวนี้ของสโมสรแต่ถ้าหากผลงานยังไม่กระเตื้องหรือสารวันเตี้ยลงก็จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไปอย่างแน่นอน